สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้จะพาคุณไปรับฟังการเล่าและวิเคราะห์เชิงลึก เกี่ยวกับกองประชุมสรุปงานการเงินประจำปี 2025 และการกำหนดทิศทางปี 2026 ของ สปป.ลาว ซึ่งไม่ใช่เพียงการประชุมตามวาระปกติ แต่คือเวทีสำคัญที่สะท้อนทิศทางอนาคตของการเงิน การคลัง และเสถียรภาพของประเทศอย่างแท้จริง ตั้งแต่บทบาทการนำของพรรค การยกระดับการคุ้มครองการเงินให้ทันสมัย การจัดเก็บรายได้ การควบคุมรายจ่าย การแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะ ไปจนถึงเป้าหมายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง สีเขียว และยั่งยืน คลิปนี้จะช่วยถอดรหัสคำพูด ผังนโยบาย และเป้าหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลข และถ้อยแถลงทางการเมือง ให้เห็นชัดว่าปี 2026 คือปีแห่งการพิสูจน์ ว่าการปฏิรูปการเงินของลาวจะเดินไปได้จริงแค่ไหน หากคุณอยากเข้าใจการเมืองการเงินแบบไม่ผิวเผิน อยากรู้ว่าทิศทางเศรษฐกิจลาวกำลังมุ่งไปทางใด และผลกระทบเหล่านี้จะเชื่อมโยงกับชีวิตประชาชนอย่างไร คลิปนี้ไม่ควรพลาด รับฟังให้จบ แล้วคุณจะเห็นภาพใหญ่ที่ชัดกว่าข่าวสั้นทั่วไปอย่างแน่นอน ใช่ครับ การประชุมสรุปผลงานด้านการเงินประจำปี 2025 และกำหนดทิศทางการดำเนินงานปี 2026 ของ สปป.ลาว ซึ่งปิดฉากลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2026 ณ หอประชุมแห่งชาติ ไม่ได้เป็นเพียงการประชุมตามวาระประจำปีของภาคการเงินเท่านั้น หากแต่สะท้อนถึงความพยายามของรัฐบาล ในการจัดระเบียบโครงสร้างการเงินการคลังของประเทศ ท่ามกลางบริบทเศรษฐกิจภายในและภายนอก ที่ยังเต็มไปด้วยความเปราะบางและความไม่แน่นอน โดยการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คำขวัญ ยกระดับบทบาทการนำของคณะพรรค ตั้งหน้าเป็นเจ้าของตนเอง บุกทะลุคุ้มครองการเงินเป็นทันสมัย ผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ให้เข้มแข็ง สีเขียว และยั่งยืน ซึ่งสะท้อนชัดถึงทิศทางเชิงนโยบายที่รัฐต้องการขับเคลื่อนในระยะต่อไป ครับผม บรรยากาศของกองประชุมมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากได้รับเกียรติจากท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรี เข้าร่วมกล่าวโอวาท และให้แนวทางการดำเนินงานโดยตรง ร่วมกับท่านสันติภาพ พรหมวิหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเงิน ประธานคณะกรรมการปกครองนครหลวงเวียงจันทน์ ผู้ว่าราชการแขวง หัวหน้าแผนกการเงินทั่วประเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสะท้อนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับภาคการเงิน ในฐานะกลไกศูนย์กลางของการบริหารประเทศ ไม่ใช่เพียงหน่วยงานด้านบัญชี หรือการเบิกจ่ายงบประมาณ ดังเช่นในอดีต เมื่อพิจารณาภาพรวมผลงานปี 2025 ภาคการเงินของลาวต้องเผชิญแรงกดดันรอบด้าน ทั้งปัญหาหนี้สาธารณะ ความผันผวนของค่าเงิน รายได้รัฐที่ยังไม่มั่นคง และข้อจำกัดด้านทรัพยากรบุคคล อย่างไรก็ตาม รัฐบาลประเมินว่าการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา สามารถรักษาเสถียรภาพพื้นฐานของระบบการคลังไว้ได้ในระดับหนึ่ง และเป็นฐานสำคัญสำหรับการวางทิศทางเชิงรุกในปี 2026 ซึ่งจะเป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อของการปฏิรูปการเงินการคลังอย่างจริงจัง ครับ สาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้อยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของภาคการเงิน จากเดิมที่เน้นการทำตามแผน ไปสู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านการจัดเก็บรายได้ การควบคุมรายจ่าย การบริหารหนี้สาธารณะ และการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอย่างยั่งยืน คำขวัญของการประชุมจึงไม่ใช่ถ้อยคำเชิงสัญลักษณ์ หากแต่เป็นกรอบคิดที่พยายามปลูกฝังให้หน่วยงานการเงินทุกระดับ ตระหนักถึงความเป็นเจ้าของประเทศ และความรับผิดชอบต่ออนาคตของชาติ การที่รัฐบาลย้ำเรื่องการตั้งหน้าเป็นเจ้าของตนเอง สะท้อนความตั้งใจลดการพึ่งพาแหล่งเงินทุนภายนอก และหันมาเสริมสร้างความเข้มแข็งจากฐานรายได้ภายในประเทศ ขณะเดียวกัน แนวคิดเรื่องการเงินทันสมัย ชี้ให้เห็นถึงการเตรียมเดินหน้าปรับระบบบริหารการคลัง เข้าสู่รูปแบบที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และใช้ข้อมูลเป็นฐานการตัดสินใจมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนฐานสำคัญของรัฐการคลังลาวในยุคใหม่ ดังนั้น การประชุมสรุปงานการเงินปี 2025 และกำหนดทิศทางปี 2026 จึงมิใช่เพียงเวทีรายงานผลงานตามพิธีการ แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ชัดเจนว่า รัฐบาลลาวกำลังพยายามวางรากฐานใหม่ของระบบการเงินการคลัง เพื่อรองรับการเติบโตในระยะกลางและระยะยาว ท่ามกลางความท้าทายที่ยังคงรอการพิสูจน์ในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับผม นายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอน ใช้เวทีการประชุมสรุปงานการเงินประจำปี 2025 ไม่เพียงเพื่อกล่าวชื่นชมผลงานของภาคการเงินเท่านั้น หากแต่เป็นการชี้ทิศทางเชิงอำนาจอย่างชัดเจนว่า นับจากนี้ไป แขนงการเงินของ สปป.ลาว จะต้องยกระดับบทบาทจากหน่วยงานเชิงเทคนิคที่ทำหน้าที่ตามแผน ไปสู่กลไกนำการเปลี่ยนฐานของประเทศอย่างแท้จริง นายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างมีนัยยะสำคัญว่า ผลงานที่ได้มาในปี 2025 เป็นผลจากความพยายามอย่างหนักของคณะนำและเจ้าหน้าที่การเงินทั่วประเทศ ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจภายในและภายนอกที่กดดัน แต่ความสำเร็จดังกล่าวไม่ควรถูกมองเป็นจุดสิ้นสุด หากต้องเป็นเพียงฐานตั้งต้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกและจริงจังกว่าเดิมในปี
2026 และระยะยาว ครับ สาระสำคัญในคำปราศรัยของนายกรัฐมนตรีอยู่ที่การเน้นคนมากกว่าตัวเลข โดยชี้ชัดว่าปัญหาการเงินการคลังที่ผ่านมามิได้เกิดจากขาดแผน ขาดกฎหมาย หรือขาดยุทธศาสตร์ หากแต่เกิดจากช่องว่างด้านจิตสำนึก วินัย และความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานเป็นสำคัญ นายกรัฐมนตรีจึงเน้นย้ำให้ภาคการเงิน ให้ความสำคัญกับการศึกษาอบรมการเมือง แนวคิดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างบุคลากรที่จงรักภักดีต่อพรรค มีจรรยาบรรณ รักวิชาชีพ และกล้ายืนหยัดต่อแรงกดดันและผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังโครงสร้างภายในของระบบการเงินรัฐว่า ยุคของการทำงานแบบตามหน้าที่ แต่ไม่รับผิดชอบผลลัพธ์กำลังจะสิ้นสุดลง
ครับ ขณะเดียวกัน นายกรัฐมนตรีได้หยิบยกมติสำคัญของพรรคและรัฐบาล โดยเฉพาะมติ 04 ของคณะกรรมการกลางพรรคว่าด้วยการสร้างเศรษฐกิจที่เป็นอิสระ และพึ่งพาตนเองในระยะใหม่ รวมถึงมติ 05 ของรัฐบาล ว่าด้วยการแบ่งความรับผิดชอบในการปฏิบัติมติดังกล่าว มาขยายความอย่างตรงไปตรงมาว่า ภาคการเงินต้องไม่เป็นเพียงผู้รับคำสั่ง แต่ต้องเป็นเจ้าของงาน ในการแปลงมติทางการเมืองให้กลายเป็นผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ โดยอาศัยคำแนะนำและกรอบการดำเนินงานของกระทรวงการเงินเป็นแกนกลาง ซึ่งสะท้อนชัดว่า รัฐบาลกำลังพยายามดึงอำนาจการขับเคลื่อน กลับเข้าสู่ระบบส่วนกลางอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ใช่ครับ ในทางการเมืองและการบริหารที่แฝงอยู่ในถ้อยแถลงครั้งนี้ คือการยกระดับบทบาทของแขนงการเงิน ให้เป็นศูนย์ประสานยุทธศาสตร์ชาติ ไม่ใช่เพียงหน่วยเบิกจ่ายหรือจัดเก็บรายได้ นายกรัฐมนตรีกำหนดให้ภาคการเงินต้องเป็นแกนกลางในการติดตาม ประเมิน และผลักดันแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และแผนงบประมาณปี 2026 ให้ลงสู่การปฏิบัติจริงในทุกแขนง และทุกท้องถิ่นอย่างสอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งสะท้อนความไม่พอใจเชิงโครงสร้าง ต่อปัญหาการทำงานแบบแยกส่วน และขาดเอกภาพที่ฝังรากมานาน
ครับผมคำสั่งเร่งรัดให้ท้องถิ่นเดินหน้าโครงการลงทุนของรัฐ และการนำเงินเกินแผนของปี 2025 มาใช้ตั้งแต่ต้นปี 2026 ยิ่งตอกย้ำว่ารัฐบาลต้องการเห็นผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจทันที ไม่ใช่ความสำเร็จบนเอกสารหรือรายงานการประชุม หากมองให้ลึกกว่านั้น การเน้นให้ภาคการเงินเป็นผู้ขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับ 5.5% และวางฐานไปสู่ค่าเฉลี่ย 6%ในระยะ 5 ปีข้างหน้า คือการโยนความรับผิดชอบเชิงยุทธศาสตร์ ไปยังระบบการคลังโดยตรง ว่าจะสามารถจัดสรรทรัพยากรของรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด ท่ามกลางข้อจำกัดด้านหนี้สาธารณะ และรายได้ที่ยังเปราะบาง
ครับ เมื่อพิจารณาโดยภาพรวม คำปราศรัยของนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอนในกองประชุมครั้งนี้ จึงมิใช่เพียงการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ หากแต่เป็นการประกาศเปลี่ยนบทบาทของภาคการเงินอย่างเป็นทางการ จากผู้ปฏิบัติตามแผน ไปสู่ผู้กำหนดจังหวะการเปลี่ยนผ่านของประเทศ ซึ่งหากไม่สามารถยกระดับวินัย ความโปร่งใส และความเป็นเจ้าของงานได้จริงคำประกาศชี้ทิศครั้งนี้ก็อาจกลายเป็นเพียงถ้อยคำหนักแน่นที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเดิมได้ แต่หากทำได้สำเร็จ ภาคการเงินอาจกลายเป็นกลไกหลักที่กำหนดอนาคตของเศรษฐกิจลาวในทศวรรษหน้าอย่างแท้จริง
ใช่ครับ การกำหนดเป้าหมายให้รายได้งบประมาณของรัฐในปี 2026 ต้องไม่ต่ำกว่า 20%ของ GDP ไม่ใช่เพียงการตั้งตัวเลขทางเทคนิค เพื่อใช้ในเอกสารแผนการเงิน หากแต่เป็นสัญญาณเชิงนโยบาย ที่สะท้อนความพยายามของรัฐบาล ในการพลิกโครงสร้างการคลังของประเทศ จากการพึ่งพาเงินกู้และความช่วยเหลือภายนอก ไปสู่การยืนบนฐานรายได้ภายในประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ในบริบทที่เศรษฐกิจลาวยังเผชิญแรงกดดันจากหนี้สาธารณะ ค่าเงิน และความผันผวนของเศรษฐกิจโลก การเพิ่มสัดส่วนรายได้รัฐต่อ GDP จึงถูกมองว่าเป็นเส้นแบ่งความอยู่รอดทางการคลัง มากกว่าจะเป็นเป้าหมายเชิงความทะเยอทะยานเพียงอย่างเดียว โดยกระทรวงการเงินถูกมอบหมายบทบาทเป็นแกนกลางในการขยายฐานรายได้ ผ่านการปรับปรุงระบบภาษี อากร ค่าธรรมเนียม และรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใสมากขึ้น
ครับ ขณะเดียวกันก็สะท้อนการยอมรับโดยนัยว่า ที่ผ่านมาโครงสร้างรายได้ของรัฐยังคงแคบ กระจุกตัว และมีช่องว่างการรั่วไหลสูง โดยเฉพาะรายได้จากการขุดค้นแร่ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และการขนส่งผ่านแดน ซึ่งแม้จะเป็นจุดแข็งเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศ แต่กลับยังไม่สามารถแปลงเป็นรายได้รัฐได้อย่างเต็มศักยภาพ การเน้นย้ำให้เพิ่มอัตราภาษีสินค้าและบริการฟุ่มเฟือย รวมถึงค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจข้ามพรมแดน จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามสร้างความเป็นธรรมทางการคลัง และลดภาระงบประมาณที่ตกอยู่ที่กับประชาชนฐานล่างมากเกินไป อย่างไรก็ตาม การผลักดันให้รายได้รัฐแตะระดับ 20% ของ GDP ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยมาตรการทางเทคนิคเพียงลำพัง หากปราศจากการยกระดับการบริหารจัดเก็บ การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพราะในเชิงความเป็นจริง ตัวเลขดังกล่าว คือบททดสอบว่ารัฐสามารถควบคุมเศรษฐกิจนอกระบบ และผลประโยชน์แฝงที่กระจายอยู่ในหลายภาคส่วนได้มากน้อยเพียงใด เป้าหมาย 20% ของ GDP จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขในแผน แต่คือคำถามสำคัญต่อความสามารถของรัฐ ในการรวบอำนาจทางการคลังกลับคืนมา และใช้รายได้เหล่านั้นเป็นฐานทุนสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมอย่างมั่นคงในระยะยาว
ใช่ครับ การควบคุมรายจ่ายงบประมาณ และการแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะ ถูกยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในวาระที่มีน้ำหนักมากที่สุดของกองประชุมครั้งนี้ เพราะถูกมองว่าเป็นเส้นความอยู่รอดทางการคลังของรัฐอย่างแท้จริง
โดยรัฐบาลยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า แม้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สปป.ลาวจะสามารถประคองเสถียรภาพทางเศรษฐกิจไว้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างด้านรายจ่ายที่ขาดประสิทธิภาพ ความล่าช้าในการเบิกจ่าย และภาระหนี้สาธารณะที่สะสมต่อเนื่อง ยังคงเป็นแรงกดดันสำคัญต่อฐานะการคลังของประเทศ ดังนั้น ทิศทางปี 2026 จึงถูกกำหนดให้เป็นปีแห่งการรัดเข็มขัดอย่างมีระบบ ไม่ใช่การตัดงบแบบสเปะสปะ
ครับ แต่เป็นการปรับกลไกทั้งกระบวนการ ตั้งแต่ขั้นตอนการอนุมัติงบประมาณ การเบิกจ่าย ไปจนถึงการติดตามและประเมินผล ผ่านระบบการเงินการคลังที่ทันสมัย โปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อลดการรั่วไหลของงบประมาณที่เคยเป็นปัญหาเรื้อรัง ขณะเดียวกัน การลงทุนของรัฐถูกกำชับให้ยึดหลักจุดศูนย์กลาง และเป้าหมายการพัฒนาอย่างแท้จริง ลดโครงการที่ซ้ำซ้อน ไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ และไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้ประชาชน โดยเฉพาะโครงการลงทุนที่ต้องพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศ ซึ่งในอดีตหลายโครงการถูกวิพากษ์ว่าให้ผลตอบแทนต่ำ แต่กลับสร้างภาระหนี้ในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในประเด็นหนี้สาธารณะ รัฐบาลได้ส่งสัญญาณชัดเจน ถึงการเปลี่ยนท่าทีจากการตั้งรับ มาเป็นการจัดการเชิงรุก ด้วยการทบทวนหนี้ตั้งแต่ต้นทาง
ครับผม การปรับปรุงกลไกติดตาม ตรวจสอบ และประเมินประสิทธิผลของเงินกู้ทุกโครงการ พร้อมทั้งเดินหน้าหยุดการกู้ยืมที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ระยะเวลาสั้น และขาดความคุ้มค่า รวมถึงเร่งเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้ และขยายระยะเวลาชำระคืน ให้สอดคล้องกับศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศในความเป็นจริง เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้ง จะเห็นได้ว่า วาระควบคุมรายจ่ายและแก้หนี้สาธารณะในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงมาตรการทางเทคนิคด้านการเงินเท่านั้น แต่สะท้อนถึงการยอมรับโดยนัยของรัฐว่า หากไม่กล้าตัดสินใจเชิงโครงสร้าง ไม่กล้าปรับระบบ และไม่กล้าหยุดพฤติกรรมการใช้จ่ายแบบเดิม ความเสี่ยงด้านเสถียรภาพการคลัง อาจลุกลามจนกลายเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้าง ซึ่งปี 2026 จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พิสูจน์ว่า การประกาศคุมรายจ่ายและแก้หนี้สาธารณะครั้งนี้ จะเป็นเพียงถ้อยแถลงบนเวทีกองประชุม หรือจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนจริงของการคลังลาวในระยะยาว
ท่านผู้ฟังครับ การขับเคลื่อนงานการเงินของรัฐในระยะต่อไป ถูกกำหนดอย่างชัดเจนให้ก้าวพ้นจากรูปแบบดั้งเดิม ที่กระจัดกระจาย ล่าช้า และยากต่อการตรวจสอบ ไปสู่ระบบการเงินสมัยใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล ระบบรวมศูนย์ และข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการคลังในปี 2026 และระยะ 5 ปีข้างหน้าอย่างแท้จริง เพราะในโลกยุคใหม่ ใครคุมข้อมูล คนนั้นคุมอำนาจการตัดสินใจ และรัฐบาลก็ไม่อาจบริหารประเทศด้วยข้อมูลที่ไม่ครบ ไม่ตรง และไม่ทันเวลาได้อีกต่อไป ที่ผ่านมางานจัดเก็บรายได้และบริหารรายจ่ายของรัฐ ยังประสบปัญหาความซ้ำซ้อน ระบบแยกส่วนระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่น การรายงานตัวเลขไม่สอดคล้องกัน และช่องว่างในการควบคุมตรวจสอบ ซึ่งไม่เพียงทำให้รัฐสูญเสียรายได้จำนวนมาก แต่ยังบ่อนทำลายความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินการคลังของประเทศในภาพรวม ดังนั้น การเร่งยกระดับระบบการเงินให้เป็นดิจิทัลแบบครบวงจร จึงไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นภารกิจทางการเมือง และความมั่นคงทางเศรษฐกิจโดยตรง
ใช่ครับ การประชุมได้กำหนดให้ภาคการเงินต้องเร่งสร้างระบบจัดเก็บรายได้ และบริหารรายจ่ายงบประมาณแบบรวมศูนย์ ตั้งแต่ระดับส่วนกลางจนถึงท้องถิ่น เพื่อให้ข้อมูลการเงินของรัฐมีความถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกขั้นตอน แนวคิดนี้สะท้อนชัดว่า รัฐบาลต้องการปิดช่องโหว่ของการรั่วไหลงบประมาณ ลดอำนาจดุลพินิจส่วนบุคคล และแทนที่ด้วยระบบที่มีกติกาเดียวกันทั้งประเทศ ซึ่งจะทำให้การคุมการเงินของรัฐ มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยเป็นมา ขณะเดียวกัน งานสถิติถูกยกขึ้นมาเป็นฐานรากสำคัญของการกำหนดนโยบาย โดยเฉพาะการเร่งสรุปและเผยแพร่ผลการสำรวจประชากรครั้งที่ 5 เพื่อใช้เป็นข้อมูลตั้งต้นในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระยะต่อไป เพราะหากรัฐยังไม่รู้ชัดว่าประชากรอยู่ที่ไหนทำอะไร มีรายได้ระดับใด และต้องการอะไร การใช้งบประมาณก็ย่อมเสี่ยงต่อการผิดเป้าและสูญเปล่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีการเน้นย้ำให้เตรียมการสำรวจสถิติเศรษฐกิจครั้งใหม่ให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ เพื่อให้การวางนโยบายการคลังของรัฐ ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริง ไม่ใช่การคาดคะเนแบบเดิม
ครับ การผลักดันระบบการเงินดิจิทัลและข้อมูลรวมศูนย์ยังสะท้อนความพยายามของรัฐ ในการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ตามปัญหามาเป็นผู้มองเห็นล่วงหน้า เพราะเมื่อข้อมูลทางการเงินเชื่อมโยงกันทั้งระบบ รัฐจะสามารถประเมินความเสี่ยงด้านรายได้ รายจ่ายหนี้สาธารณะ และประสิทธิภาพการลงทุนได้แบบเรียลไทม์ลดการตัดสินใจที่ล่าช้า และลดต้นทุนความผิดพลาดเชิงนโยบายอย่างมีนัยสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนผ่านสู่การเงินสมัยใหม่ ไม่ใช่เรื่องง่าย ความท้าทายสำคัญไม่ได้อยู่ที่ระบบหรือซอฟต์แวร์ แต่อยู่ที่คนและวัฒนธรรมการทำงาน เพราะระบบรวมศูนย์ หมายถึงการลดอำนาจเฉพาะตัวของหน่วยงาน ลดพื้นที่สีเทา และเพิ่มความโปร่งใส ซึ่งย่อมกระทบต่อผลประโยชน์บางกลุ่มอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ขาดความเด็ดขาดทางการเมือง และการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ระบบดิจิทัลอาจกลายเป็นเปลือกที่สวยงาม แต่ไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการบริหารการเงินได้จริง
ใช่ ในบริบทนี้ การยกระดับงานการเงินให้ทันสมัย จึงมากกว่าการพัฒนาเทคโนโลยี แต่คือการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจในการบริหารประเทศ หากรัฐสามารถควบคุมข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ โปร่งใส และใช้ข้อมูลเป็นฐานตัดสินใจอย่างแท้จริง การเงินการคลังจะไม่ใช่จุดอ่อนของประเทศอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็ง ยั่งยืน และพร้อมรับแรงกระแทกจากความผันผวนของโลกในยุคใหม่อย่างแท้จริง
สรุปแล้วจากเวทีการประชุมที่เต็มไปด้วยถ้อยแถลง นโยบาย และตัวเลขเป้าหมายอันทะเยอทะยาน สิ่งที่สังคมลาวและผู้ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจต้องจับตาอย่างใกล้ชิดหลังจากนี้ คือการแปลงคำประกาศให้กลายเป็นผลลัพธ์จริงในสนามปฏิบัติ ปี 2026 ถูกวางให้เป็นปีแห่งการพิสูจน์ศักยภาพของภาคการเงินการคลังอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ระดับ 5.5% การผลักดันอัตราการเติบโตเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 6% ในช่วงปี 2026 ถึง 2030 หรือการยกระดับรายได้งบประมาณของรัฐให้ไม่ต่ำกว่า 20% ของ GDP ล้วนเป็นโจทย์ใหญ่ที่ไม่สามารถอาศัยเพียงมาตรการบนกระดาษได้อีกต่อไป ความท้าทายสำคัญอยู่ที่ความสามารถในการจัดเก็บรายได้ภายในประเทศอย่างเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ การอุดช่องโหว่การรั่วไหลทางการคลัง การบริหารรายจ่ายให้คุ้มค่าและโปร่งใส รวมถึงการควบคุมหนี้สาธารณะไม่ให้กลายเป็นภาระถ่วงการพัฒนาในระยะยาว
ครับ ขณะเดียวกัน การเร่งปรับปรุงรัฐวิสาหกิจให้มีความเข้มแข็ง และสร้างรายได้กลับคืนสู่รัฐอย่างเป็นรูปธรรม ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่สะท้อนถึงความเด็ดขาดในการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง นอกจากนี้การผลักดันระบบการเงินให้ทันสมัย ดิจิทัล และขับเคลื่อนด้วยข้อมูล จะเป็นตัวชี้วัดว่า ภาคการเงินสามารถก้าวพ้นรูปแบบการบริหารแบบเดิม ที่ล่าช้าและซ้ำซ้อนได้หรือไม่ ที่สำคัญที่สุดคือ บทบาทของผู้นำและเจ้าหน้าที่ในทุกระดับ ว่าจะสามารถยืนหยัดในหลักวินัย ความซื่อสัตย์และความเป็นเจ้าของร่วมต่อภารกิจการเงินชาติได้เพียงใด เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสำเร็จของกองประชุมไม่ได้วัดจากคำปราศัยที่สวยงาม หรือแผนงานที่รัดกุมเพียงใด แต่จะถูกตัดสินจากผลลัพธ์จริงที่ประชาชนสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่ปีงบประมาณใหม่ หากแต่เป็นปีที่การเงินการคลังของลาว ต้องพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ประเทศสามารถยืนบนขาของตนเอง เดินหน้าอย่างมั่นคง และมุ่งสู่การพัฒนาที่เข้มแข็ง สีเขียว และยั่งยืนได้จริงหรือไม่
ใช่ครับ กองประชุมสรุปงานการเงินประจำปี 2025 และทิศทางปี 2026 อาจปิดฉากลงท่ามกลางคำชื่นชมและความคาดหวัง แต่สิ่งที่ยังเปิดกว้างอยู่ คือสนามจริงของการปฏิบัติ ที่ภาคการเงินของสปป.ลาวต้องเผชิญนับจากนี้เป็นต้นไป
เพราะเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การเพิ่มรายได้ของรัฐ การควบคุมรายจ่าย การแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะ หรือการยกระดับระบบการเงินให้ทันสมัย ล้วนไม่ใช่เพียงถ้อยคำในเอกสารประชุม หากแต่เป็นบททดสอบความสามารถในการบริหารประเทศอย่างแท้จริง การจะผลักดันให้การเงินเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ต้องอาศัยทั้งความกล้าตัดสินใจ ความโปร่งใส วินัยทางการคลัง และความเป็นเจ้าของของทุกระดับ ตั้งแต่ส่วนกลางถึงท้องถิ่น
หากการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลยังคงเข้มข้นต่อเนื่อง นโยบายที่วางไว้ก็มีโอกาสแปรเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แต่หากขาดความจริงจัง ความล่าช้า และผลประโยชน์แฝงยังคงฝังรากอยู่ เป้าหมายอันสวยหรูย่อมเสี่ยงจะเป็นเพียงถ้อยแถลงที่เลือนหายไปตามกาลเวลา ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่ปีงบประมาณใหม่ หากแต่เป็นปีที่การเงินการคลังของลาวต้องพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ประเทศสามารถยืนบนขาของตนเอง เดินหน้าอย่างมั่นคง และมุ่งสู่การพัฒนาที่เข้มแข็ง สีเขียว และยั่งยืนได้จริงหรือไม่ มิใช่แค่ปีงบประมาณใหม่ หากคือปีแห่งการพิสูจน์ว่า สปป.ลาว จะสามารถยกระดับการบริหารการเงินของรัฐให้เข้มแข็ง ทันสมัย และยั่งยืนได้จริง หรือจะยังคงติดอยู่ในวังวนเดิมของปัญหาเชิงโครงสร้างที่สั่งสมมานาน ซึ่งคำตอบสุดท้ายไม่ได้อยู่ในหอประชุม แต่อยู่ในการลงมือทำของผู้รับผิดชอบทุกคนบนเส้นทางการพัฒนาของชาติ